เปิดคู่มวยศึกวันลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบหกตอนนี้มาแปดคู่แล้วก็ถือเป็นคู่ใหญ่ทุกคู่เลยครับตอนนี้เราได้คู่เอกได้คู่รองได้คู่เอกภาคอินเตอร์ครบไปหมดแล้วที่เหลือก็ต้องรอแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ดูว่าแน่นแล้วครับแค่แปดคู่นี่ก็ถือว่าน่าดูมากๆครับเริ่มกันที่คู่ล่าสุดเลยนี่คือด่านอรหันต์ครับตุยลินทัศน์นักชกดาวรุ่งจากเมียนมาจะเจอกับทาง สาม เอ คู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ต้องจับตามองเลยครับตุยลินทัศน์เนี่ยนักชกฟอร์มร้อนวัยยี่สิบสองปีจากเมียนมาเขาจะสู้ในกติกามวยไทยน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์กับ สาม เอ ตุยสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรครับถ้าเทียบกับ สาม เอ แล้วก็ไม่ได้เสียเปรียบ สาม เอ เลยฮะแล้วก็โดยสไตล์บุกบูวันนี้ด้วยเขาชนะใครมาบ้างนักชกไทยเขาชนะยอดกิติชนะร็อกกี้ชนะกิจเพชรชนะโชคปรีชาเคยเจอถ้าแบบชั้นครูสุดก็คงเป็นโชคปรีชาแหละวันนี้คือด่านโคตรหินเลยนั่นก็คือ สาม เอ ครับ สาม เอ เนี่ยเป็นอดีตแชมป์โลกทั้งมวยไทยและก็คิกบ็อกซิ่งในรุ่นฟลายเวทมาก่อนนะฮะแล้วก็ สาม เอ เนี่ยสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเทียบรูปร่างช่วงชกน่าจะพอๆกันแต่อายุอานามของ สาม เอ ตอนนี้ก็เข้าไป สี่สิบเอ็ด ปีแล้วฮะฟอร์มหลังของ สาม เอ คือเขาไปแพ้คะแนนให้กับตรทันดิเบลล่าในศึกวันหนึ่งเจ็ดสองแต่ก่อนนั้นก็เจอมวยสดๆครับเจอเด็กอย่างจางเป่ยเหมียนก็ชนะมาได้เจออัครามฮาเมดี้ในกติกามวยไทยก็น็อกอัครามฮาเมดี้มาได้ถ้าเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มเจ็ดสุ่มแปดก็โดน สาม เอ ตบเหมือนกันครับคู่นี้จึงเป็นคู่ที่น่าดูมากๆแล้วก็เปิดมาใหม่ย้ำอีกทีนะครับมวยจะชกกันวันศุกร์ที่ยี่สิบหกกันยายนนี้คู่นี้แฟนมวยว่าไงคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับแล้วก็คู่ก่อนหน้าที่เพิ่งเปิดมาเหมือนกันนั่นก็คือแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินครับจะเจอกับทางอาลีหลายคนคงรู้จักแสงอาทิตย์เป็นอย่างดีอยู่แล้วส่วนอาลีคือใครจริงๆอาลีโคยุนชูเนี่ยฮะนักชกวัยยี่สิบสี่ปีจากตุรกีเดิมทีเขาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งมาก่อนนะแล้วพอมาต่อยในรายการ ONE เนี่ยไฟต์แรกของเขาเป็นกติกามวยไทยนักชกคนนี้ก็สูงราวๆสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับเทียบรูปร่างกับแสงอาทิตย์แล้วพอๆกันเพราะแสงอาทิตย์ก็สูงราวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้านี่แหละเพียงแต่ว่าสถิติของเขาล่าสุดเนี่ยต่อยกับนักชกญี่ปุ่นในศึกวันลุมพินีหนึ่งร้อยเขาก็สามารถเอาชนะคะแนนโยตะชิเกโมริมาได้ส่วนใหญ่อาวุธของเขาจะเป็นการต่อยนะเรื่องของตรงเรื่องของเตะไม่ค่อยเห็นมากนักก็น่าจะเข้าทางแสงอาทิตย์อยู่พอสมควรแหละถ้าจากมุมมองผมอ่ะพอแสงอาทิตย์เองวันนั้นล่าสุดที่เพิ่งแพ้เสือแบ็กเนี่ยเป็นไฟที่เหนือความคาดหมายของหลายๆท่านนั่นแหละหลายคนก็กะเกณฑ์ว่าเอ้ยแสงอาทิตย์น่าจะมาเล่นจังหวะต่อยมาแต่แสงอาทิตย์พอเร่งช้าแล้วเจอลูกตีลังกาของเสือแบ็กอัดเข้าไปก็ถึงขั้นโดนนับเลยหลังจากนั้นก็ต้องแพ้ไปนะฮะสำหรับทางแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินถือว่าต้องมารื้อใหม่เริ่มต้นใหม่แต่ย้ำนะว่าไฟเนี้ยแสงอาทิตย์จะต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่งครับเพราะฉะนั้นแล้วยังเป็นการสร้างแสงอาทิตย์อยู่ฮะคู่ต่อมาอีกหนึ่งคู่ก็คือใช้คำว่าถูกที่ถูกเวลาเลย คู่นี้มันจะเป็นการโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งของอาราซิโอมาเซต้ากับปตท อาราซิโอมาเซต้าเนี่ยใน ONE ก็ตอนแรกหลายคนโอ้ยงั้นงั้นนะมวยมาจากไทยไฟงั้นงั้นแต่พอต่อยมาต่อยไปหลายคนก็เริ่มชื่นชอบในความมุ่งมั่นของเขาครับอาราซิโอมาเซต้าครับนักชกจากอิตาลีวัยยี่สิบสามปีล่าสุดเขาเพิ่งแพ้ยอด ไอ คิว แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีน็อกคัมพีเทวดามีชนะน็อกฟาบิโอเรอิตแล้วก็ชนะน็อกวีรชน พี เค อย่างเงี้ยถ้าแพ้จะแพ้ตัวใหญ่ๆเล่นหลักเหลี่ยมอาวุธหนักๆเนาะก็อย่างแพ้อับดุลลาดายาคีเอฟแพ้นนทชัยประมาณนี้ฮะส่วนปตท ปตทเคยเบียดชนะมา สมัยก่อนเลยสมัยต่อยไทยไฟเลยปตทก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับตอนเนี้ยแต่ว่าฟอร์มเปิดตัวในปตทเจอเอเลียสอับเดลาลีที่รูปร่างชกดีเหลือเกินก็ไฟนี้ถือว่าเป็นไฟที่ให้ได้ล้างตาและก็หายคาใจครับอาราซิโอมาราเซต้า ยี่สิบสาม ปีปตท ยี่สิบเจ็ด ปีต่างฝ่ายต่างขุนประสบการณ์เพิ่มเติมขึ้นมาไฟนี้ก็ต้องมารอดูครับว่าจะเป็นไง ชกกันล่าสุดเนี่ยคือเมื่อสองปีที่แล้วครับครั้งนี้คู่นี้จะสู้กันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ครับไปกันต่อครับคู่นี้ก็น่าดูเหมือนกันจริงๆน่าดูทุกคู่เลยนะที่เปิดมาก่อนเนี่ยการแก้มือการล้างตาให้หายคาใจอีกครั้งของยอดเหล็กเพชรกับป้อมเพชรคู่นี้คงไม่ต้องพูดถึงอะไรกันมากมายเราเคยเห็นมวยยืนสู้กันมาแล้วคือค้านสายตาส่วนใหญ่มองป้อมเพชรชนะแต่กรรมการชูยอดเหล็กเพชรอาจจะชอบในเรื่องของความหนักความแรงของอาวุธเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้ก็ต้องรอจับตามองเลยยอดเหล็กเพชรเนี่ยจะมาทำให้หายสงสัยได้หรือไม่หรือว่าป้อมเพชรเนี่ยจะมาแก้มือได้นี่ก็เป็นหนึ่งคู่ที่จะจัดในศึกวันลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบหกเหมือนกันมีคู่เมืองไทยกับแอนต้าโอเคคู่นี้น่าดูมากๆเลยนะฮะเมืองไทย พี เค เนี่ยถือว่าเป็นเจ้าของฉายาขุนศอกผีดิบครับเดินเบียดเบียดบดบดมีต่อยหมัดฟันศอกหลังๆเนี่ยก็เริ่มจะมีการดักอาวุธที่ดีมากขึ้นไม่ได้ผลีผามมากเหมือนแต่อย่างเดิมเมืองไทยเนี่ยอายุสามสิบเอ็ดปีแล้วนะครับวันนี้จะเจอกับแอนต้าคาเซมนักชกรูปร่างดีวัยยี่สิบหกปีสัญชาติฝรั่งเศสเบลารุสคู่นี้จะต่อยกันหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับแอนต้าคาเซมสูงราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรฟอร์มสี่ไฟติดของแอนต้าเขาชนะมาทั้งวรพลเขาชนะมาทั้งก้องไกลเขาชนะกฤษณะเขาชนะพันลิตรด้วยส่วนเมืองไทยของเราก็เพิ่งชนะมาก็คือชนะเสกสรรนั่นเองรอดูรอติดตามครับรูปร่างชกก็อาจจะเป็นเป็นของเขาแหละเขาดูว่าจะใหญ่เขาดูว่าจะสูงกว่าเราแต่เราต่อยมวยไทยมาก่อนครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ก็ต้องรอดูกันบนเวทีนอกจากนั้นยังมีเสกสรรเจอเสือแบล็คที่หลายคนจับตามองเลยว่าใครน็อกไกลจะน็อกกันได้หรือไม่ต้องรอติดตามคู่เสกสรรเสือแบล็คเนี่ยต่อยกันหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์รูปร่างชกแต่นาดูไม่ได้หนีไม่ได้ห่างกันมากแล้วก็ด้วยสไตล์การชกด้วยอ่ะมันจะเป็นอะไรที่น่าจะมันสุดๆครับคู่เสกสรรเสือแบล็คเนี่ยจะต่อยกันกติกามวยไทยนะบังสันคนไม่ยอมคนเจอกับเสือแบล็คที่เพิ่งไปต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่งมานี่ก็เป็นการปูทางการสร้างมวยเรียกว่าเอาคู่เดียวมาเป็นคู่มันเลยก็ว่าได้มีเอเลสเอนาฮาชิเจอกับนาบิลเอเลียสเนี่ยจะรับมือกับนาบิลอย่างไรก็ต้องมารอดูว่าดีกรีระดับอดีตแชมป์คิกบ็อกซิ่งของรายการ ONE เนี่ย สเต็ป footwork ต่างๆนานาเข้าออกเจอกับมวยรูปร่างโย่งใช้คำว่ารูปร่างโย่งนะสำหรับนาบิลครับจะต่อยกันในคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทต้านนาบิลอยู่ไหมขอใช้คำนี้แล้วกันนะครับเพราะว่านาบิลตอนนี้สดเหลือหลายใครก็ได้ชั่วโมงนี้ส่วนตะวันฉายกับหลิวเมืองหยางนี่ก็หลายคนก็รอดูเลยครับเป็นคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทครับคู่นี้ตะวันฉายต้องพิสูจน์ตัวเองในกติกาคิกบ็อกซิ่งว่าจะผ่านหลิวเมืองหยางได้หรือไม่หลิวเมืองหยางก็เคยเจอกับทางโนอิลิมาเขาชนะโนอิลิได้นะแต่กลับกันครับตะวันฉายแพ้โนอิลิโดนน็อกด้วย ตรงนี้แหละก็เลยเป็นจุดที่จับให้คู่นี้มาชนกันได้ตะวันฉายตอนนี้ก็มีดีกรีเป็นถึงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์นั่นแหละนักชกวัย ยี่สิบหก ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรถ้าเป็นฟอร์มคิกบ็อกซิ่งก็แพ้ ที เค โอ มาซากิโนยิริครับแต่ว่าแต่ก่อนก็ชนะนะชนะดาวิดคีเรียชนะโจนัทวุฒิอย่างเงี้ยแต่พอมาแพ้โนอิริมันก็เหนือความคาดหมายครับที่หลายคนคิดการเอาไว้ส่วนหลิวเมืองหยางถามว่าฟอร์มดีไหมล่าสุดก็ไปเบียดเบียดแพ้กับโมฮัมเหม็ดเซรานีมาโดนเก็บยกต้นๆไปก่อนแหละกว่าจะเร่งมันก็ลำบากนะครับแต่ว่ากรรมการเหมือนชอบสไตล์การต่อสู้ของโมฮัมเหม็ดเซรานีนะเพราะโมฮัมเหม็ดเซรานีล่าสุดก็ไปชนะมาเหมือนกันนะครับเขาชนะออสการ์ซีเกตนี่น่าจะเป็นตัวละครสำคัญในพิกัดนี้ มาดูว่าตะวันฉายเนี่ยจะผ่านหลิวเมืองหยางแล้วไปท้าชิงเข็มขัดในคู่ระหว่างมาซากิโนอิริกับซูเปอร์บอลได้หรือไม่เพราะว่าเขาตั้งเป้าเต็มที่นี่เขาบอกเขาจะเอาแชมป์คิกบ็อกซิ่งกับแชมป์มวยไทยมาครองให้ได้อายุอานามก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่สดๆอยู่ครับตะวันฉายต้องรอลุ้นรอติดตามครับและนี่คือคู่มวยที่ผมว่าเป็นคู่ที่สำคัญสุดๆแล้วจะประกบคู่ไหนมาอีกที่สำคัญกว่านี้ไหมโอ้ไม่สนแล้วครับแค่นี้ก็น่าดูแล้วแค่นี้ก็เต็มอิ่มแล้วนะครับและนี่ก็คือคลิปที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับรวบรวมคู่มวยในศึกวันลุมพินีหนึ่งสองหกทุกคู่เลยไม่ได้ออกมาทีละคู่ทีละคู่แล้วเราสรุปครบให้ทุกคู่เลยนะครับกลุ่มส่งราคามวยฟรีนะครับกลุ่มมวยพักยก แอท พี เอ เค ยี่สิบสี่ ครับกดเข้ากลุ่มก็มวยพักยก แอท พี เอ เค ยี่สิบสี่ เป็นกลุ่ม ไลน์ กลุ่ม Open Chat นะครับส่งราคามวยฟรีอยากจะรู้ราคามวยก่อนต่อยเนี่ยก็เข้าไปดูได้นะครับในกลุ่ม ไลน์ เป็นกลุ่ม ไลน์ ฟรีครับเป็นกลุ่ม Open Chat ส่งราคาแบบวิต่อวิด้วยนะครับเวลามวยชกช่องเจ็ดช่องสามช่องเก้าหรือว่าจะเข้าไปดูราคาเข้าไปดูข่าวสารวงการมวยรูปร่างเนื้อตัวครับมวยวันมวยช่องเจ็ดมวยช่องสามมวยหลักๆนี่มีครบหมดเลยนะครับแล้วก็รูปภาพก่อนชกข้อมูลข่าวสารก่อนใครครับในกลุ่มของมวยพักยก แอท พี เอ เค ยี่สิบสี่ ครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์ใครไม่ติดตามกดติดตามครับไม่พลาด Khaomuay จากทางเราครับส่วนคู่นี้ก็เป็นรุยโบเทลโฮครับเปิดโอกาสให้จางเป่ยเหมียนเนี่ยมาล้างตามาแก้มืออีกครั้งหลังจากที่จางเป่ยเหมียนเคยแพ้รุยโบเทลโฮมาเนาะก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ไทยยังไม่ประกาศนะแต่ก็มีเหมือนกันในศึกนี้ครับ